สวัสดีจ้า มาพ้อกับปุ้ยอีกแล้ว เที่ยงละ เที่ยงแล้วจ้ะ มาหาหยังกินกัน นี่จ้ะ ตำบักหุ่ง ขูด หน่วยหนึ่งตำหลายๆเทื่ออยู่จ้ะ บักหุ่งแบบนี้ บักหุ่งปลอมๆเนาะ หน่วยหนึ่งตำหลายๆเทื่อ ประมาณสามเทื่อจ้ะ เพราะว่าปุ้ยกินผู้เดียว ถ้ามีหมู่มากินนำกะ จะกินได้หลาย ก็กินได้หลายคน แต่ตำได้ประมาณเทื่อเดียวหรือสองเทื่อเนาะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขูดมื้อนี้พาตำบักหุ่ง บ่พากินดอก <laughs> แต่สำหรับตัวปุ้ยคือถ้าใส่แบบนี้ คือความขี้คร้าน <laughs> ส่วนมากปุ้ยสิมักสับ แต่มื้อนี้ขี้คร้านแม่จ้ะ บ่รู้ว่าสิกินหยังก็เลยแบบ มันเที่ยงแล้วอ่ะ คือแบบ เอาเวล เอาเนี่ยมันคือช่วงเวลารวดเร็ว คือต้องใส่แบบนี้ เมื่อวานก็ขี้คร้าน <laughs> เมื่อวานก็กินจ้าส้มตำ มื้อนี้จะตำกุ้งสดจ้ะ กุ้งสด เอามาแช่น้ำร้อนแล้วเรียบร้อย เห็นไหม เหลือแต่ปอก มื้อนี้บ่มีผักหยังจ้ะ ถั่วงอกอย่างเดียว กินไป เรากินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> นี่จ้ะ ไปเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขูดแป๊บเดียวจ้ะ ขูดกันนะ โอเคค่ะ ปุ้ยก็ขูดแล้วแล้ว เดี๋ยวเรามาตำกันจ้ะ ตำในสูตรปุ้ยเนาะ สูตรไผสูตรมัน สูตรอีสานต่างหาก นี่จ้ะ เอา เอามันไว้ก่อน นี่ โคกสากพร้อม กระเทียมพร้อม พริกแช่แข็งจ้ะ เอาประมาณ เดี๋ยวเสียบท้องเนาะ อีกจักหน่วย ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ สิบหน่วย สิบหน่วยพอ ซ้ำ เอ่อ ใส่ซ้ำอายุบ่ไหว กินบ่ไหวจ้ะ <laughs> บ่ซั้นได้หามเข้าโรงพยาบาลแท้ๆ ใส่ซ้ำอายุ บ่สู้จ้ะ บ่สู้ มา มีด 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 มะเขือเทศ ช่วงนี้มะเขือเทศแพงจ้ะ ก็เลยต้องได้ใส่เป็นหน่วยใหญ่เนาะ ตามจริงอาจส้มตำนี่ใส่หน่วยน้อยเนาะจ้ะเนาะ ปุ้ยมักใส่ใส่หน่วยน้อยมันสิส้มๆ แต่ว่าในเมื่อราคามันสูง อันนี้บักนาวด้วยจ้ะ บักนาวที่มันสุกแล้ว เป็นบักนาวที่มันสุก มันก็เลยเหลือง ปกติมันเขียวจ้ะ เพราะว่าปุ้ยกินบ่ทัน ปุ้ยปลูกต้นหลังบ้านดกคือหยังนี่ ปุ้ยกินบ่ทันจ้ะ ช้อนตักชูรสแป๊บจ้ะ ชูรสนี่แล้วแต่ไผสิมักเด้อ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อย่างเขาเจ้าว่าเนาะ เอาละ น้ำปลาร้าจ้ะ ปุ้ยว่าน้ำปลาร้ายี่ห้อเนี่ยแซ่บ ใส่สองช้อน แล้วก็ใส่อีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้มันสิหวานหวานจ้ะ นี่ กินกับขนมจีนปุ้ยก็ต้องใส่ใส่สองยี่ห้อจ้ะ ผสมกัน แล้วก็ ไอ้ตำตำให้น้ำมะเขือเทศมันออกก่อนจ้ะสำหรับสูตรปุ้ยเนาะ ให้น้ำมันหลายๆจ้ะน้ำมะเขือเทศ ถ้าเราตำบักฮุงเส้นบักฮุงไปพร้อมนี่มันสิยุบจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ ปุ้ยก็สิตำตำตำ เดี๋ยวปุ้ยไปแกะกบเดี๋ยวปุ้ยไปแกะกุ้งแป๊บนึงเว้าผิดเว้าถูกอยู่แกะกุ้งกุ้งแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ มาจ้าตอนนี้ปุ้ยก็ได้ เอ่อแกะกุ้งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้มลูกชิ้นแล้วเรียบร้อย ต้มขนมจีนแล้วเรียบร้อยจ้ะ มาเฮามายั่วกันจ้ะ ยั่วอุ้ยหอมจ้ะหอมหอม หอมขนาด ปุ้ยสิใส่กุ้งที่หลังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวกุ้งมันสิเละ นี่จ้ะ แล้วก็คลุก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  อย่าตำแห้งจ้ะ เพราะว่าเส้นเขาขูดเอาน่ะเส้นมันมันบางจ้ะ นี่จ้ะอุ้ยหอม หอมน้ำปุ๋ยบ่ น้ำลายแตก อย่าตำแห้งจ้ะ มาซิม อืม เลิศแล้วเลิศแล้วใส่กุ้งจ้ะ โอ้ย แค่นี้พอ พอยั่วๆ โอ้ จ้ะ ปุ้ยก็สิเทเนาะเดี๋ยวก่อน หักหักกล่อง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 ใส่จาน นี่จ้ะนางงามมาแล้วนางงามมาแล้ว เบิ่งจ้ะเบิ่ง
Terrible. A little late.
นางงามไปว่ายน้ำมามาแล้ว นี่จ้ะ ตำกับขนมจีนจ้ะนี่ขนมจีน โอ้หิวนั่งนั่งหิวแล้ว นี่จ้ะ นี่ปุ้ยก็สิใส่น้ำปลา เย้เย้เย้ จ้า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  เอาลูกงานหมามีทำไว้ให้หนูนี่ลูก อ๋อ เดี๋ยวก่อนจ้ะ ซอสจ้ะจ้ะซอส เออ นั่งนั่งมาเมยนั่งมาเมยจ้ะ นี่ ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกจ้ะใส่ถั่วงอกผักนี่ทำนี่หรอ นางงามเมย นี่ แล้วแล้วจ้ะ ส้มตำเนาะ น้ำลายแตกนะ อืมมันน้ำลายแตกน้ำปุ๋ยด้วยจ้ะ เป็นไง ปุ๋ยกะเสร็จแล้ว ปุ๋ยไปกันจ้ะ แค่นี้ล่ะ <laughs> ปุ๋ยบอกกินให้เบิ้ง ปุ๋ยไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ